ถามว่าแบตอึดแค่ไหนก็เอาเป็นว่าชาร์จ 15 นาทีใช้ได้ 3 ชั่วโมงอะครับ นี่มันฟีเจอร์เรือธงในหูฟังหลักร้อยชัดๆ กับ Edifier X2 plus ซึ่งภาพรวมผมว่าตัวเนี้ยเขาให้มาแบบ balance ใครชอบหูฟัง earbud แนว overall จัดตัวนี้ได้เลย การเชื่อมต่ออัปเกรดมาเป็นบลูทูธ 6.0 ตัวล่าสุดเลย จับคู่ง่ายกินไฟต่ำเขาบอกมางี้นะ ใช้งานคู่กับแอป Edifier Connect ที่สามารถสแกนโหลดได้จากข้างกล่องพอเปิด game mode จะให้ delay แค่ 0.07 วินาที ซึ่งนอกจากนั้นตัวแอปเขามี preset EQ ให้เลือก 4 แบบ สามารถตามหูฟังได้ด้วยนะตัวเนี้ย พอไปอ่านสเปคในตัวหูฟังเขาให้ driver มาใหญ่ถึง 13.6 มันเลยให้เสียงที่ครบทุกย่าน ฟังเพลงแนวป๊อปสนุก เบสมาเป็นลูกไม่ใหญ่ไม่บวมนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมเคลียร์ใส คือภาพรวมตั้งแต่ได้มา พูดตรงๆว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับคนที่รับประทานเบสเป็นหลัก ไม่มี AI ไว้ตัดเสียงรบกวนให้ด้วย ผมลองเอาไปใช้ตัวเนี้ยตัดเสียงรบกวนดีจริงๆ ใช้คุยโทรศัพท์ดีมาก
ตอนนี้ผมกำลังใช้ไมค์ของหูฟัง Edifier X2 Plus ในการอัดเสียงอันนี้อยู่นะครับ เขาบอกว่าใช้ AI ในการตัดเสียงรบกวน พูดคุยชัดเลย เพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
น้ำหนักแค่ข้างละ 3.4 กรัม ใส่ทั้งวันก็ไม่เจ็บหู เบาจนลืมว่าใส่อยู่ของแท้ แถมกันน้ำในระดับ IP54 ใส่ออกกำลังกายเปียกเหงื่อล้างน้ำได้เลย แบตถือว่าอึดเลยครับ ใช้งานได้ 8 ชั่วโมง รวมกับเคสชาร์จแบตใช้งานได้ถึง 35 ชั่วโมง มีระบบชาร์จไว ชาร์จ 15 นาทีใช้งานได้ 3 ชั่วโมง โหดมาก สำหรับผมตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นหูฟังที่โดดเด่นทำได้ทุกอย่าง ใครกำลังหาหูฟังที่ใช้งานได้แบบ overall ฟังเพลงก็ได้คุยโทรศัพท์ก็ดี แนะนำตัวนี้เลยครับ พิกัดของแท้ตะกร้าเหลืองซ้ายมือ ไปจัดกันโลด